ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับผมนะ วันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรคือจะมาดราม่ากับชายคนหนึ่ง คือจะว่าผมโง่ก็ได้แหละ <coughs> คือก็ผมเป็นคนที่ไว้วางใจใครอะเนาะ ก็นะ ตามนั้น เดี๋ยวผมขอโพสต์แป๊บโพสต์สั้นๆเลย โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม ก็คือผมโดนขโมยใช่ไหมล่ะ ผมก็คือ คนคนนี้มั้ง อ่ะ ก่อนที่ผมจะมาเล่าเนี่ยผมขอโทษที ขอเล่าอะไรนะว่า คือผมได้ทำการเอารหัส Overwatch ไปแลกกับรหัส Steam คนหนึ่งที่ตามนั้นน่ะ และผมก็ได้เล่น Steam เข้ามาสักพักหนึ่ง คือจะบอกว่าผมโง่ก็ได้แหละ คือผม นึกว่าเขาจะไม่เข้า Gmail ผมไง เห็นเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วเขาอะไรเรียบร้อยแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นวะ พูดกันก็พูดกันแล้วว่าโตโตกันแล้วอะไรประมาณนั้นเขาพูดดีกว่าไม่ใช่ <laughs> ก็คือก็ประมาณนั้นแหละ คือแล้วก็ ต่างคนต่างรู้กันแล้วอะแล้วทำไมแบบคือตัวเองก็มีกระตังมีเงินอะไรเยอะ ไปรัสเซียเป็นว่าเล่นใช่ไหมล่ะเด็กรัสเซีย โอ้อะไรวะ กล้องมันไม่โฟกัสมันเป็นอะไรวะเนี่ยตบตนมากไม่ใช่ <laughs> ก็คือเดี๋ยวไปเปิดข้อความเก่าเนี่ยอย่างไอเนี้ยข้อความเนี่ย โอเค คือประมาณเนี่ยไอคนเนี้ย ไอคนที่ชื่อว่า Santa mei zhou ที่มันเป็นรูป ซานต้าเหมยอ่ะเดี๋ยวคือมันบล็อกเฟซผมน่ะ เหตุการณ์เกิดเมื่อ12ชั่วโมงที่แล้วก็คือ12ชั่วโมงที่แล้วตอนนี้ทุ่มนึงก็ลบไปนะผมขี้เกียจคิดไม่รู้กูโง่หรืออะไร <laughs> ตอนนี้เครียด แต่ก็น่าก็ยังขำได้ โอเค ช่วยไปหาคนนี้ถ้าไปคุยกับเขาหน่อยว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมมันทำร้ายความรู้สึกนะ บอกก่อนนะครับผม ก็ตามนั้นอ่ะ ถ้าให้คืนผมจะไม่ว่าอะไร แต่ถ้าไม่ให้คืนนะ โดนล่าแน่นอนมึงอ่ะ จำเอาไว้ มึงจำหน้ากูด้วยไอ้เหี้ย สัตว์ ขอโทษนะที่พูดคำหยาบ คือจะพูดว่าเดี๋ยวเจอดี แน่ๆครับผม จำเอาไว้นะไอ้ซานต้าเหมยอะไรซู เขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวขอไปดูชื่อเขาแป๊บ มันชื่ออะไรวะเริ่มจะร้อนแล้วเนี่ย ไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้จำได้แต่ แม่งเอ้ยช่างแม่งเนี่ย ก็นะแต่ว่าผมโง่ก็ได้ผมลืมเปลี่ยนไง และ ก็ตามนั้นน่ะ จะว่าผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจะช่วยมา support ผมเนี่ยคือช่วยไปคุยกับคนนี้หน่อยไอ้ Santa meiหลิงซัวหลิงเฮีย นะครับผมเราได้พูดคำหยาบนะ โอเค support ผมหน่อยแล้วกัน งั้น ก็คือวันเสาร์ผมจะถ่ายคลิปอะไรเงี้ยแต่แม่ง ID หายชิบหายเลยชิบหายของจริงไม่สิต้องพูดว่า Steam หาย <laughs> โอเคครับได้เจอในคลิปหน้าวันเสาร์นะจะกลับมาอัพ เตรียมรอเลยไอ้ Metal Gear Rising ไอ้ภาคนั้นนะไอ้ภาคนั้นแหละไอ้ภาคใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่รู้มั่วมันไม่รู้ว่าใหม่หรอก แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบาย แม่งเอ้ย 2,000 กู แม่งกูซื้อตอนราคาเต็มบวกภาษี โอ้ยบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับที่รับชม